วิจัยอยู่ประมาณ 8 มหาวิทยาลัย แล้วก็มทสนะครับมหาวิทยาลัยเทคโนโลยีสุรนารีเป็น1ใน 8 แล้วก็เราได้งบประมาณ ส่วนหนึ่ง ก็ก้อนใหญ่พอสมควรนะครับเป็นการ matching กันระหว่างศูนย์นาโนเทคโนโลยีแห่งชาติ แล้วก็SUT หรือว่ามทสนะครับ แล้วก็พอเราทำไปโครงการ 3 ปีเนี่ยพอปีที่ 2 เราเก็บงานต่างๆ ได้ค่อนข้างจะสมบูรณ์แล้ว แต่ว่าพบว่างบประมาณยังพอมีเหลือส่วนหนึ่งก็เลย คุยกันก็เลยคิดว่าเราน่าจะเอางบประมาณส่วนนี้ไปทำงานวิจัยที่อาจจะเอาผลงานวิจัยที่เราทำเอาไปใช้ประโยชน์ได้จริง ก็เลยมองดูว่าจะไปทำตรงไหน ก็เป็นที่มาของการเกิดโครงการนี้ขึ้นมาก็คือพอลองมาใช้ประโยชน์กับอุทยานแห่งชาตินะครับ ก็ได้รับความกรุณาจากศูนย์นาโนเทคแล้วก็ทางมหาวิทยาลัยเทคโนโลยีสุรนารี
ค่ะแต่ถ้าคิดมูลค่ารวมโครงการจริงๆเนาะอาจารย์บอกว่าจริงๆมันเป็น10
โอ้
ล้านบาท
ผมว่าโครงการนี้จริงๆอาจจะมากกว่า10 ล้านนะครับ เพราะว่าเฉพาะงบประมาณ4
ค่ะ
ล้านที่เราใช้อยู่ ลงไปที่งานวิจัยอย่างเดียวไม่มีค่าตอบแทนนักวิจัย ซึ่งนักวิจัยจริงๆมีมากกว่า 30 คนนะครับ แล้วก็แต่ละท่านนี่มีตำแหน่งศาสตราจารย์รองศาสตราจารย์ผู้ช่วยศาสตราจารย์
อืม
นักวิจัยหลักนี่เป็นคณาจารย์วุฒิปริญญาเอกทั้งหมด แต่ทุกท่านมาทำงานด้วยใจไม่ได้มีค่าตอบแทนอะไรเลย แต่ถ้าเป็นโครงการปกติก็จะมีงบดำเนินการงบตอบแทนบุคลากรด้วยใช่ไหมครับงบจ้างอะไรต่างๆ เพราะฉะนั้น ถ้ามองภาพรวมจริงผมว่าที่เราทำไปเนี่ยผมว่าน่าจะประมาณ10 ล้านบาท แต่ถามว่าประโยชน์ที่ได้คืนมาเนี่ย ผมว่ามันมีมูลค่ามากกว่า10 ล้านเยอะ ผมว่า มันประมาณค่าไม่ได้นะครับ
ค่ะ
อย่างโรงพักขยะหรือระบบโซลาร์เซลล์อย่างน้อยที่สุดเนี่ยมันสร้าง mindset ให้นักท่องเที่ยวที่เข้ามาแล้วได้เห็น นะครับ ว่าเขาควรจะดูแล นอกเหนือจากมาเที่ยวแล้วจะมาดูแลอุทยานแห่งชาติ ดูแลสิ่งแวดล้อมดูแลสัตว์ป่าได้อย่างไรบ้างนะครับ อันนี้ผมว่าเป็นสิ่งที่มันประมาณค่าไม่ได้
ถ้างั้นอยากให้อาจารย์สรุปอีกทีค่ะว่าในภาพรวมโครงการเนี่ย1 ปีที่ผ่านมาอย่างเงี้ยค่ะอาจารย์ อยากเห็นผลลัพธ์อะไรบ้างสำหรับเฟสแรกของเราในระยะเวลาที่ไม่นานนัก
ครับ ในระยะเวลา1 ปีที่ผ่านมาถือว่าเราทำอะไรได้เร็วมากนะครับ เพราะว่าหลาย ๆ โครงการ แม้ว่างบประมาณเอาเข้าจริงๆเนี่ย10เรามี10โครงการย่อย แล้วก็โครงการที่11นี่เป็นโครงการที่ เขาเรียกว่าบริหารจัดการโครงการ แล้วการทำงานภายใน1ปี เราได้ผลงานที่ผมเกริ่นไปก่อนหน้านี้เอาเฉพาะที่หลักๆเนี่ยนะครับโรงพักขยะ erector โซลาร์เซลล์ รถมอเตอร์ไซค์ไฟฟ้า การออกแบบเส้นทางการเดินรถ คือยังมีอีกหลายโครงการมากนะครับที่อาจจะพูดไม่หมด แม้กระทั่งอีกอันหนึ่งแอปพลิเคชันที่เป็นสติ๊กเกอร์ ที่ทำให้คนตระหนักนะครับเกี่ยวกับสัตว์ป่าที่อยู่บนอุทยานเขาใหญ่ แล้วส่งสติ๊กเกอร์ คนก็ได้รู้ว่าสัตว์บนเขาใหญ่ที่เป็นที่รู้จักมีชนิดอะไรบ้างนะครับ แล้ว คนจะได้ตระหนักว่าเวลาขึ้นมาเขาใหญ่เนี่ย เราควรจะนึกถึงสัตว์ป่านึกถึงสิ่งแวดล้อมนะครับ ผมคิดว่า สิ่งที่เราได้ มันคุ้มค่ามากนะครับทีนี้ประเด็นคือ เราจะดำเนินการต่อไปอย่างไรให้มัน ขยายผลนะครับเพราะว่าตอนนี้ส่วนใหญ่ก็คือเราเป็นต้นแบบถามว่ามันเพียงพอไหมคงยังไม่เพียงพออย่างโรงพักขยะนี่ก็มีแค่2จุดแต่ในความจริงในแต่ละพื้นที่บนอุทยาน Khao Yai โดยเฉพาะจุดที่มีนักท่องเที่ยวนะครับเราอาจจะต้องการประมาณ 3-5 จุดเลยนะครับทีนี้อย่างไรก็ตามส่วนที่เราทำเนี่ยมันถือว่าเราได้ให้ถือว่าเป็นตัวอย่างเป็น
อืม
case study อาจจะมี แหล่งทุนอื่นหรือว่าท่านที่สนใจนะครับมองเห็นความสำคัญแล้วก็อาจจะอยากจะช่วยพัฒนาต่ออาจจะมีการทำวิจัยเพิ่มเติมหรือมาช่วยสนับสนุนโครงการของเราให้เราได้เดินต่อก็ได้ครับอย่างนี้เป็นต้น
ค่ะ ขอบคุณอาจารย์มากเลยค่ะเดี๋ยวคง
ผมพูดไปเรื่อยนะอาจารย์
ได้คุยอีกนะคะ